เราจะไปไหนเด็กๆ จะไปผาตากเสื้อ 5 กิโลเมตร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผาตากเสื้อครับ น้อง Namoji ก็จะพาไปดูสกายวอกล์คครับ
สกายวอล์คมันติดริมโขงเลย
ครับ
ก็ถามกันนั่นน่ะ
เหรอ
วิดีโอ
ฮะ
วิดีโอก็ถ่าย
เหรอครับ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย
เป็นนี่ที่ พ่อเคยมาตรง
นี้เราก็
เขาปิดแล้วเหรอ
จะมาใส่รองเท้านะครับ
หนูไม่เอา
มา มันนิดเดียวมันไม่ได้ออกไปไกลเหมือนอันนั้นมันคนละอันมาขยับมา
ต้องใส่ถุงเท้า
ไปพี่เกมก็ไปเอาพี่เกมมาค่ะ
ให้พี่เกม ให้พี่เกมมา
ไปถึงริมโขงตกใจ
นี่คือถนนอำเภอสังคมริมแม่น้ำโขงครับ คุณแม่กับพี่เอิร์ธกับพี่เกม ก็จะขึ้นสกายวอกล์คครับ
นี่ แต่ว่าคนไม่เยอะ โอ้โห พี่เอิร์ธ ว้าวว้าวเกมถ่ายรูปไปยัง ถ่ายรูปไปอวดสาวๆหรือยัง ไม่อันนี้มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนของอะไรนะที่เราไปอ่ะ อันนั้นสกายวอล์กของเชียงคาน
อยู่เชียงคาน
เชียงคานมันก็จะดูน่ากลัวกว่านี้ เพราะว่า
ออกมา ออกอยู่อย่างนี้
มันจะออกไปเยอะกว่านี้ แล้วก็มันอันใหญ่แล้วคนมันก็เยอะ อันนี้มันไม่มีคนก็เดินได้สบาย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมน่ากลัวไหมครับ
มีอยู่สามคน มีอยู่สามคน
ฮะ
ตั้งสกายวอล์กมีอยู่สามคน
อ๋อ โอเค ดูบรรยากาศรอบๆนู่นประเทศลาวมองไม่เห็นเลย โอเค ไป โอเค สาธุ
สาธุครับ
อุโบสถผาตากเสื้อกำลังก่อสร้างนะครับ เราจะไม่ขึ้นไป อาจจะพาไปดู หน้าผาตากเสื้อ
พนมมือขึ้น
ถ้าดูหน้าเลยเลยไวไว
โอเคค่ะ ตรงไหนก็ได้ สาธุด้วยค่ะ
เก่งจังเลยครับเดินทางปลอดภัยนะ
คือทางไปหน้าผา ตากเสื้อ เอาก็ตรงที่เพื่อนไปถ่ายรูปตัวนั้น ตรงที่เขานิยมไปถ่ายรูปกันตรง ผานั่นแหละ อันตรายห้ามเข้าหน้าผานี้นะครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อง Namoji ด้วยนะครับ